ສະບາຍດີພີ່น้องป้องปายเบิร์ดสุขุสุคนบ่ว่าจะเป็น FC ฝั่งลาวฝั่งไทยและต่างประเทศเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Saiyfon Thongpaserd แล้วก็
จื้อได้บ่
จื้อบ่ได้
จื้อได้บ่
จื้อบ่ได้
มีไผจื้อได้บ่
ทุกคนทุกคนจื้อได้บ่ทุกคนว่าแม่นไผเนาะ
อืม
หลายๆคนอาจจะหลงแล้วเนาะทุกคนเพราะว่า
<laughs>
<laughs> เพิ่นไปเป็นช่างแต่งหน้ามาใหม่เนาะก็คือลินดาเมคอัพเนาะ
ก็สบายดีนะทุกคน
โอ้
วันนี้กะ
ย
ลินดากะแต่งตัวมาเพื่อที่จะไปเพชรลำเพลินเนาะเพื่อที่จะโอ้ยสิยอมบ่ได้
เดี๋ยวนี้นะทุกคนเพิ่นหันไปเฮียนแต่งหน้าเนาะพอดีว่าเห็นอันล่าอันมักแต่งหน้าแล้วก็เลยแบบว่า โอ๊ยสิไปเฮียนสร้างแต่งหน้าเพื่อว่าจะมารับงานเนาะทุกคนเออเป็นแม่ค้าอย่างเดียวก็บ่ได้เพิ่นว่า
เออ
ต้องได้รับงานแต่งหน้าพร้อมก็เลยมื้อนี้ก็เลยแต่งตัวแล้วก็อันแต่งหน้าเนาะเพื่อว่าจะเตรียมไป
เพชรลำเพลิน
เพชรลำเพลินแล้วก็สิไปแต่งหน้าให้อันล่าเนาะไปเป็นหนูทดลองก่อนว่าซั่น
ความจริงนี่ก็คือสิอันนั้นเนาะทุกคนก็คือแบบว่าสิแต่งมาเป็นนางเอก แต่ว่าแต่งมาปุ๊บมันบ่แม่นนางเอกแต่ว่านี่มันเป็นนางร้าย
ได้อยู่ได้ได้อยู่ได้ได้อยู่สวยอยู่
สวยอยู่บ่ทุกคนเบิ่งสวยแน่เนาะ
อ่ะทุกคนมื้อนี้เนาะสายฝนกับลินดากะสิมาอัปเดตมาเว้าเรื่องวันที่ 30 นี่แหละว่าจะได้ไปบ่เนาะมื้อนี้อันคำลากะเดินทางมาลาวได้ทุกคน
แม่น
มาสะหวันนะเขตกับบ่ฮู้ว่าเพิ่นมาหยังได้จะบอกว่าแซดไปถามโทรไปถามแล้วเอ้าล่าอันมาเฮ็ดหยังพอดีว่าสายฝนเห็นนางไลฟ์สดมาฮอดสะหวันนะเขตมาฮอดเจ๊ขาวแล้วก็มาฮอดอันบ้านมื้อนี้แหละ เดี๋ยวนี้กำลังจะกลับเพิ่นว่าไปพอดีเพิ่นไปอัน
พอได้มาพอได้มาหยามพ่อหยามแม่แล้วเพิ่นกะกลับเนาะทุกคน
ไปวัด เพิ่นมาเวียกน้อยนึงนี่แหละ
เตรียมตัว
มาแต่ละเทื่อกะมาไวเมื่อไวทุกคนสายฝนกะบ่ทันได้ไปแล้วคาดว่าประมาณ2-3มื้อสายฝนก็สิได้ขี่รถลงไปเนาะสายฝนก็ตอนนี้ก็อยู่เวียงจันทน์เนาะห่างจากสะหวันนะเขตก็ประมาณ500-600กิโลทุกคนไปสิไปทันเนาะมาปุ๊บเมื่อปั๊บไปสายฝนก็งงเนาะ
พวก
เออเป็นอะไรที่แบบปึ๊บปั๊บแห้งทุกคน
สิไปประจวบเหมาะกับเจ๊ขาววันที่ 30 นี้
และมื้อนี้เสวยกสิมาเว้าถึงเด้อทุกคนเด้อก็คือวันที่ 30เนาะสายฝนคือไปบ่ได้เนาะเพราะว่าค่าเวียกค่าเวียกเพราะว่ามีสองงานก็คือถ่ายหนัง เพราะว่าเขาจะถ่ายหนังใหญ่เข้าโรงภาพยนตร์นะทุกคนเออสายฝนก็ได้เป็น
นางเอก
บ่ สายฝน
<laughs> นางเอก
ได้รับบทเป็นอันคนใช้นะทุกคน
<laughs>
เป็นพนักงานว่าให้มันดูดีเนาะ เป็นพนักงาน
เจ้าก็เป็นพนักงานคนหนึ่ง
อันนี้ก็คือเป็นครั้งแรกของสายฝนที่ได้ถ่ายหนังร่วมกับหนังใหญ่ของไทยกับลาวนี่แหละ ทุกคนสามารถติดตามได้เนาะ สายฝนก็พลาดโอกาสนี้บ่ได้เนาะทุกคน
มีคนไทยนำบ่
มีโปรดักชันไทยที่มาถ่ายให้ เป็นหนังเกี่ยวกับลาวกับไทยนี่แหละ
แล้วอัน เนาะ แม่นไผเป็นนางเอก
กะ
เกริ่นนางเอกได้บ่
ก็จะมีปาบูแน่ ปาบู น้าปาน แล้วก็คนดังหลายๆ คนนะทุกคน คนดังอยู่ในลาวนี่แหละ หลายคนที่ว่าเฮ็ดนำกันเนาะ ถ้าว่าคำหล้าอยู่นะ คำหล้าก็อาจจะได้แสดงนำมาเลยทุกคนเนาะ แล้วก็สายฝนก็พลาดโอกาสนี้บ่ได้นะทุกคน ก็เลยเฮาขอถ่ายซะ แล้วก็มีเวียกไลฟ์สดอีกสองงาน ก็เลยบ่ได้ไป มีแต่สายฝนก็จะฝากลินดาไปเนาะ ลินดานี่แม่นจะได้ไปเนาะ เพราะว่าเพิ่นได้เว้ากับ FC เพิ่นแล้วเด้ เว้ากับลาแล้วเด้ว่าจะได้ไปยามบ้านใหม่ แล้วก็
ก็ไปหั้นแหละเนาะ กะเพราะว่าบ่ได้ไกล แล้วกะถ้าเบิ่งไอ้ฝนกะตามฤกษ์สะดวกเนาะ เพราะว่าเฮากะเฮ็ดอันปึ้มรถ แต่เฮาอยากไปตอนใดเฮาก็ไปบัดนี้นะ
ลินดาก็ได้เฮ็ดปึ้มรถแล้วทุกคน พวกเฮาบ่ได้จ้างรถไปแล้วบัดนี้นะ พวกเฮาจะเอารถตัวเองนี่แหละไปเนาะ มันก็บ่ได้ไกล ขี่ไปประมาณ 5-6 ชั่วโมงก็ฮอดแหละ ลินดาก็เพิ่นอยากอันนั้นแน่ เพิ่นอยากอันสลองอันปึ้มใหม่เพิ่นแน่ ปึ้มรถใหม่ ปึ้มรถว่าซั่น ไปลองเบิ่งเนาะ
ก็จะมีหลายคนในรอบนี้ ก็ห้าคน ก็จะมีลินดา เอื้อยล่า เอื้อยอ้น แล้วก็ไอ้บิน แล้วก็บิ๊กซีเนาะทุกคน ที่ว่าเฮาจะไป แล้วก็จะไปเจอกับเจ๊ขาว แล้วก็
โอ้ ไปหลายคนเนาะบัดนี้เนาะ
เอ้า ฮะ
ไปหลายคน แต่ว่าลินดาไปก็ไปกลับบ่
ก็บ่ได้ไปกลับแล้ว ไปวันที่ 30 วันที่ 31 ก็มา
ดีดีดีเนาะ ไปหลายคนไป
เพราะว่าบ่ได้ไกลนะทุกคน เพราะว่าไปนอนเฮาก็บ่ฮู้สินอนไส แต่ก็สิแวะเข้าขอนแก่นเนาะ
ไปต้นตาลหั่นบ่
อ๋อ ต้นตาลรอบนั้น โอ้ ผู้บ่าวไทยนี่ก็มีแต่คนสวยๆ หล่อๆ นะทุกคน ลินดานี่
ไปรอบนี้ก็จะมีหลายๆ คนไปหั้นแหละทุกคน ก็คือคำหล้า พ่อแม่คำหล้า แล้วก็พ่อคำหล้า เพิ่นจะไปยามบ้านใหม่เพิ่น
ไปยามอันเบิ่งอันลูกสาวเพิ่นเนาะว่าอยู่จั่งใดกินจั่งใด อันนี้ก็คือสิตื้นตันใจแฮงเนาะ คันว่าเห็นพ่อแม่ไปรอบนี้เนาะ
คือลาก็โทรมาใส่สายฝนแล้วว่า สายฝนก็บ่กล้าบอกเนาะว่าสายฝนบ่ได้ไป สายฝนก็ เอ้ย จั่งใดก็บ่อยากตั๋วน้องนะทุกคน บ่อยากตั๋วอันคำหล้าว่า สิไป สิไป แล้วบ่ได้ไปหั้นนะ สายฝนก็เลยบอกความจริงไปเมื่อเช้านี้ว่า อันลา อันสายฝนนั้นบ่ได้ไปได๋ เพราะว่า คาเวียกสองสามงานพุ้นน่ะ อันอยากไป หรืออยากไปหั้นอยากไปทุกคน เพราะว่าสายฝนก็อยากไปเบิ่งบ้านใหม่เพิ่นแน่ แล้วก็อยากไปเบิ่งอันเขาเปิดวง อันเขาเฮ็ดอันนั้นได้เนาะ เขาเปิดให้คนเข้าเบิ่งนั้นเลยแม่นบ่ หรือว่าเป็นกลุ่มปิด
เปิดให้เขาซื้อปี้เข้าไปเลย เต้นหน้าเวที ตีลังกา
เต้นหน้าเวที สายฝนก็ซ้อมเพลงมาเลย สายลมต้นผู้ดังตาม สายลมต้นผู้ดังตาม ดังผู้ข้ามบ้านเฮาเด้อ จั่งใดล่ะ
สิฮู้ ข้อยบ่ฮู้ร้องเพลง
บึ้มบั่ม บึ้มบั่ม เยินเยอะ เยินเยอะ เยินเยินน่ะนะทุกคน สายฝนก็ซ้อม
อย่ามาถามลินดาเลย ลินดาบ่ฮู้ร้องเพลง
ก็บ่ได้ไปเนาะ สายฝนก็เสียดายเนาะทุกคน อยากไป ลินดาก็มีแต่ลินดาไปก็จะให้
โอ้ย เขาสิพาเอื้อยหล้าไปหาแฟน เจ้าบ่ฮู้หยัง เขาสิพาน้องไปหาแฟน ไปหาหนุ่มไทยรอบนี้หั้นนะ พวกเฮาสิแบบว่าบ่ได้แบบว่าไลฟ์แต่สดเลยได้บัดนี้หา สิไปเจอตัวจริง ตัวจริง แล้วก็ตัวเป็นๆ ผู้หนุ่มไทยเลย แล้วก็สิอันเอาเบียร์เนาะ อ๋อ
เอาไปรอบนี้สิเอาหยังไปฝากหล้า
กะชุดนี้แหละ
ชุดเนาะ
ก็จะเป็น
เป็นชุดลาว เพิ่นว่าอยากได้อันชุด อันชุดลาว อันมันหยังเกาะ หลวงพระบางบ่ว่าซั่น สิคือบ่
กะจังว่ามันก็คือแหละ ก็สิสั่งอาหารเนาะ ก็สิลินดาก็สิสั่งของกินจากหลวงพระบาง แล้วก็สิเอาเบียร์ไปฝากพ่อผู้ใหญ่ แล้วก็
รอบนี้อะนะ สายฝนนะ สายฝนบ่ได้ไปเนาะทุกคน แต่ว่าสายฝนก็
ไปฝาก
สายฝนก็สิซื้อของฝากไปให้คำหล้าเนาะ เพราะว่าเพิ่นขึ้นเฮือนใหม่เด้ สายฝนก็สิซื้ออันหยังเกาะ อันห้อยเฮือน ใส่ประตูเฮือนน่ะนะ เป็นไส้อะนะ เพราะว่าทุกคนฮู้จักบ่ไส้ ไส้ที่เขาใส่อัน ใส่ปลานั่นนะ อันนั้นมันจะความหมายเขาว่า อยู่แล้วจะมีโชคมีชัย เออ อยู่แล้วจะร่ำจะรวยจะหมาน จะโชคจะหมาน ไส้ที่ว่าเฮาใส่ปลาดักปลานะ บ่ฮู้ว่าคนไทยเขาเจ้าฮู้บ่ ฮู้แล้วเนาะ
เขาก็ฮู้แหละ เขาแฮ่งคัก บ้านเขาแฮ่งเอาอันอิหยังก็ห้อยอันหน้าบ้านหั่น
ถึงสายฝนจะบ่ได้ไปก็สายฝนก็สิฝากเครื่องฝากของไปเนาะ สายฝนเอาไปนำหลังก็ได้เนาะทุกคน พุ้นแหละ คอนเสิร์ตเขาเจ้าอันแล้วพุ้นแหละ สายฝนก็จะนำไปนำหลัง ถ้าว่าไปรอบนี้ก็คือว่าหั่นแหละ สายฝนก็ค่าเวียกแล้วก็เงินก็สำคัญอยู่ ว่าบ่สำคัญก็เนาะ เฮาก็ลองเลิกเวียก เลิกเวียกก่อนล่ะเนาะ แล้วก็เฮาไปนำหลังก็ได้ เฮาสิ
พี่น้องว่าสิอันโอนค่าน้ำมันยังบ่ทันเห็นไผโอนปานนี้ ຊ່ວຍຄ່ານ້ຳມັນກໍໄດ້ເດີທຸກຄົນ ຜູ້ລະ 10 20 ບາດ ເພື່ອທີ່ເຮົາຈະໄດ້ ເຕີມນ້ຳມັນ.
ລິນດາ ຮອບນີ້ກໍເພິ່ນກໍເອົາລົດໄປຫັ້ນນະ.
ນ້ຳມັນແພງ ແພງແຮງ.
ຢູ່ລາວນ້ຳມັນຂຶ້ນອີກລະ.
ອໍ
ໂອ້ຍ ຂຶ້ນແທ້ໆ
ຂ້ອຍກໍວ່າບໍ່ຮູ້ ຄັນເຮົາໄປໃສ່ຢູ່ໄທພັດເງິນບາດຂຶ້ນ ໃສ່ຢູ່ລາວພັດນ້ຳມັນຂຶ້ນ. ໂອເຄ
ຍອມ ຫາກໍຂຶ້ນມື້ວານມື້ຊືນນີ້ເດ້.
ເງິນຢູທູບ ມື້ວານນີ້ກະພໍດີ ພໍດີເປະ.
ໂອ້ ເຂົາບໍ່ເຂົ້າໃຈເນາະວ່າອັນລົດໄຟຟ້າຫຼາຍໆ ແລ້ວນ້ຳມັນກໍແຮງຂຶ້ນ ງົງເນາະ. ເຖິງມານີ້ຄັນລົດອັນໄຟຟ້າ ອັນລົດໄຟຟ້າຫຼາຍຂຶ້ນນີ້ ນ້ຳມັນມັນຕ້ອງຫຼຸດວ່າຊີ້ນະ. ເນາະ ແລ້ວວ່ານ້ຳມັນແຮງແພງບັດນີ້ ມາບວກກັບຄ່າເງິນອີກທຸກຄົນນະ. ມາທ່ຽວປະເທດຂອງສັນນະທຸກຄົນນະ. <laughs> ສາຍຝົນຂໍເຊີນມາທ່ຽວບ້ານຂອງສັນ ແບບ ໂອ້ຍ ຊ່ວງນີ້ເສດຖະກິດແບບກະ
ເພາະວ່າຄັນມາຊ່ວງນີ້ກໍຈະກຳໄລ ກຳໄລ ເພາະວ່າເຂົາເປັນເງິນບາດ ແລ້ວເຂົາມາແລກເປັນເງິນກີບ. ກໍແມ່ນຢູ່ວ່າເຄື່ອງຢູ່ລາວມັນກໍຂຶ້ນ ແຕ່ວ່າມັນກໍຍັງມີຫຼາຍອັນທີ່ວ່າຍັງຖືກຢູ່ຫັ້ນນະ ມັນກໍຍັງອັນແບບວ່າຍັງຖືກຢູ່. ກໍຢາກໃຫ້ທຸກຄົນເນາະມາທ່ຽວ ມາທ່ຽວມາຢາມກັນເດີທຸກຄົນ. ໄຊສົມບູນ ໄຊສົມບູນຊ່ວງນີ້
ໄຊສົມບູນ ຈະເປັນອີ່ຫຍັງທີ່ ໄຊສົມໃຈ.
ຮອບນັ້ນເຮົາໄປກັບອ້າຍຝົນເດ້ເນາະທຸກຄົນ. ຮອບນັ້ນເຮົາໄປນຳອ້າຍຝົນ ອ້າຍເອ ເພື່ອທີ່ອັນ ເຮົາຂຶ້ນພູແລ້ວຈະໄປກິນຊອຍຈຸຫວາ ຮອບນັ້ນນະ.
ໃຊ່ແລ້ວ.
ຄືວ່າເຈົ້າໄດ້ຜູ້ບ່າວນຳຫວາ?
ເອົ້າ
ຢູ່ລ່ອງ
ຈະບ້າເຫລອ?
ເວົ້າໂຍກ
ໂສດທຸກຄົນນະ.
ເພິ່ນວ່າໂສດ ໂສດມາດົນແລ້ວ. ມື້ວານມື້ກ່ອນນີ້ກໍເປັນວັນເກີດອ້າຍເພິ່ນເນາະທຸກຄົນ. ອັນນີ້ກໍ Happy Birthday ອ້າຍຝົນຍ້ອນຫຼັງເດີ. ປີນີ້ກໍຈະເປັນຜູ້ໃຫຍ່ຂຶ້ນອີກປີໜຶ່ງແລ້ວເນາະ.
ເຖົ້າຂຶ້ນອີກປີໜຶ່ງ.
ປີນີ້ກໍຈະເປັນ
ອັນທີ່ຈິງຫັ້ນນະ ວັນເກີດສາຍຝົນກໍວັນທີ 24 ຫາກໍຜ່ານມາເມື່ອກີ້ ມື້ວານນີ້ເນາະ. ມື້ວານນີ້ທຸກຄົນ.
ກໍຈະເປັນປີໝານຂອງເພິ່ນເນາະ ວັນເກີດເພິ່ນກໍບໍ່ມີໃຜກິນເບຍໄດ້ຈັກຄົນ. ເຈົ້າຂອງວັນເກີດກໍກິນບໍ່ໄດ້.
ເບຍກໍຍັງຢູ່ເດ້ ຢູ່ໃນຫ້ອງ.
ເຈົ້າຂອງວັນເກີດກໍກິນບໍ່ໄດ້.
ກິນບໍ່ໄດ້ ເຂົາ
ກໍເອົາໄປຝາກອັນພໍ່ຜູ້ໃຫຍ່ຊະ ເຂົາໃຫ້ໄປຄົນລະແພັກເດ້.
ພໍດີເອົາ ຈະເອົາອັນນັ້ນໃຫ້ເພິ່ນແພັກໜຶ່ງ ເອົາໄປຫຼາຍບໍ່ໄດ້ ເພາະວ່າເຂົາອັນນັ້ນເດ້.
ແມ່ນ.
ເອົາ ຕ້ອງເອົາເບຍລາວ ເບຍໄຮເກັນບໍ່ໄປ.
ແມ່ນບໍ່?
ເຂົາມັກກິນເບຍລາວ.
ໂອ້ ເບຍໄຮເກັນຢູ່ພຸ້ນກໍມີເນາະ.
ໄຮເກັນຢູ່ພຸ້ນກໍມີ.
ໄດ້ເນາະ.
ຢູ່ພີ້ຖືກເດ້.
ມີແຕ່ຊື້ ເພິ່ນກໍຈະພາກເບຍລາວໄປໃຫ້ເນາະ ພໍ່ຜູ້ໃຫຍ່ ແລ້ວກໍຊື້ຂອງຝາກໄປໃຫ້ລາເນາະທຸກຄົນເນາະ.
ແມ່ນ.
ກໍຄືນາງຂຶ້ນເຮືອນໃໝ່ກໍຕ້ອງເອົາໄສ້ຫັ້ນແຫຼະ ເອົາໄສ້ ເອົາເຄື່ອງຝາກທີ່ມັນ เป็น
อืม
สิริมงคล
โอ้ยสิบ่ได้ยืมสาดจะบอกไปปูหน้าเวทีนี่นะ
นี่ศาสตร์อันนั้น
ก็สิพอ
หลวงพ่อเดี๋ยวเอามาให้เด็ก
เอาพอเฮาไปหลายคนเป็น10ปลายคนพุ่นก็สิพออยู่บ่ปูสาด รอบนี้อันเจ๊ขาวเมียคนที่สี่เนาะเมียอันเองก็ อันดับที่สี่เพิ่นก็สิขึ้นเวทีบ่รอบนี้หั้นนะ ขึ้นลอกเวทีรอบนี้เนาะแต่ว่า
มีแต่ลินดาไปแล้วก็ให้ลินดาอันไลฟ์สดเนาะไลฟ์สดแล้วก็โทรมาหาสายฝนเนาะทุกคน
อืม
ไลฟ์สดแล้วก็เต้นหน้าเวทีไปรอบนี้เจ้าต้องสร้างวีรกรรมเลย
เอา
เอาสร้างวีรกรรมคำว่าสร้างมีมแบบว่าไปเต้นหน้าเวทีเต้นอันนั้นโลด
อ๋อ
เอาไปสุกอนนะครับก็ขึ้นเวทีเลยไปทีนี้ก็เฮาก็ต้องอัน
มี
เต้นหน้าเวที
สุดนี้ก็มีแต่ว่าขึ้นไปหน้าเวทีเลยสกทองผู้บ่าวเลยเอากลับลาวคืออยู่รอบนี้ค่ะ
แต่ว่าไปก็บ่ค่อยได้เห็นผู้บ่าวเนาะทุกคน
โอ้
ลินดาก็เลยแบบโอ้เสียใจน้อยนึงเนาะทุกคนอยู่บ้านแพงครับบ่ค่อยจะมีผู้บ่าวอ้าวก็มีเลยเด้อันนั้นเนี่ยเด้เอ็ดดี้ผีเจาะปากค่ะเด้ทีมงานนั้นเด้ทีมงานเอ็ดดี้ผีเจาะปากอะเด้อต้อนรับเด้อทุกคนเด้อ
โอ้ บ่ไหวบ่ไหว
เอาคือว่าบ่ไหว
โอ้ย
ก็มีคนหล่อๆเด้
ค่อยหาใครมาให้มักซื่อๆนี่มักได้อยู่ให้เอาเป็นผัวคืออันไอเอ็ดดี้บ่ได้
เอา
โอ๊ยบ่สิสมมุติว่าพิษกันเถียงกันนี้ค่อยสิเว้าบ่ทันลาว
ว่ากันเล่าก็ว่าเก่งเนาะ
เราเว้าได้สาวคอและค่อยหาก็อะอะอะ
เว้าเก่งเก่งนะทุกคน ที่บ้านแพงก็บ่ค่อยได้เห็นผู้บ่าวหลายเพิ่นว่า
เห็นอยู่เห็นแต่พระเอกอันอยู่อันเทิงเวทีหันพระเอกอยู่เทิงเวทีไผสิกล้าไปมักเพิ่นอยู่สูงปานนั้น ปีนขึ้นเวทีก็บ่ได้
ลินดาก็เพิ่นก็เป้าหมายของเพิ่นก็นั่นแหละทุกคนแต่ว่าไปแล้วก็มาบ่เห็นเนาะมีแต่บ่เป็นหยัง
รอบนี้เด้อเอ้ย
ไปหาอยู่อันขอนแก่นเอา อยู่ต้นตาลขอนแก่น
อยู่ต้นตาลนี่หลายอีหลีเนาะทุกคนแต่ว่าบ้านเพลงนี่แต่ว่าค่อยไลฟ์สดเขาว่า เขาก็สิขี่รถมาได้วันที่30นี่นะเขาก็สิมาเบิ่งได้อยู่ไกลส่ำใดเขาก็มาได้ เขาก็จะไปนะทุกคนเพื่อที่จะไปเต้นหน้าลำวงพาเอล่าไปหา แฟน เอล่า
อ่ะ ทุกคน สำหรับคลิปนี้ก็เซฟก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะทุกคนก็ขอฝาก มีแต่ขอฝากกับลินดาฮะแหละไป มันจะบอกกันสีติดตามเบิ่งแล้วก็เฮ็ดคลิปอยู่ทั้งพี reaction เอาอยู่ทั้งพีเนาะว่าเป็นจังใด แล้วก็สมก็สิลองอ่านเข้ากลุ่มปิดเนาะเพราะว่าตอนนี้เซ็ตเข้าเพจพ่อพยาบาลก่อน แล้วให้เพิ่นอ่านเฮ็ดจัดการให้โทรก็สิเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดเนาะทุกคนเนาะ
เพราะว่าค่อยการรอบนี้หันจึงว่าอยากไปแหงกะเพราะว่าอยากผ่านอ้ายไปได้สินะอ้ายกะบ่หันเคยได้ไปไกลไปไทย
ยังบ่เคยไปไทยเนาะ ยังบ่เคยไปไทย
เคยไปแต่ว่าบ่ได้เคยไปแบบว่าไกลๆแบบนี้หั้นนะ
แล้วก็เพิ่นเฮ็ดพาสปอร์ตใหม่นะแมันบ่
เฮ็ดปื้มเฮ็ดปื้มไป
เฮ็ดปื้ม
เฮ็ดปื้มเป็นสีฟ้าได้ปีหนึงอะนะทุกคน ก็ราคาก็บ่ได้แพงดอกก็400-500 บาท ก็เฮ็ดไปก่อนเพื่อซ้ำซาเพราะว่าถ้าเฮ็ดพาสปอร์ตทัน3 ปีนี่มันแล้วที่บอกคนหลาย คนแน่นเอง ได้อยู่คันว่าผู้ใดฟ้าวแล้วไปเนาะนางท้าเอาหันเฮาบ่ไหวดอก คนจนว่าบ่มีว่านั่ง
เนาะ
อะไร
ก็มีแต่ส่ำนั้นแหละเนาะทุกคนเนาะ แวะให้ลินดาไปเจอกันอยู่ที่บ้านแพงเนาะทุกคน สำหรับคลิปนี้กะเบิดเพียงเท่านี้เนาะทุกคน บ๊ายบาย แล้วเจอกัน